ล่าสุดพี่ เจ บี เพิ่งนึกขึ้นได้สมาชิกในวง member ต่างชาติอเมริกันไทยกงก็คือสัญญาเอาไว้ว่าถ้าหากเข้ากรมก็จะแบ่งรายได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ วันนี้พี่ เจ บี ได้มีการเข้าไปที่คาเฟ่ของคุณแม่หรือว่าที่ร้านของคุณแม่นะคะ แล้วก็เจอแฟนคลับนะคะ แล้วก็ได้มีการนั่งพูดคุยเมาท์มอยกับแฟนคลับนะคะ แล้วหนึ่งในนั้นก็คืออยู่ดีก็คือนั่งแล้วแบบเออบอกว่านึกขึ้นมาได้เนี่ยว่าแบบเด็กๆใน GOT เซเว่น ก็คือสัญญากันไว้ว่าเนี่ยถ้าเกิดระหว่างที่พี่ๆเข้ากรมเนี่ยจะแบ่งรายได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากสมาชิกฝั่งชาวต่างชาติเนี่ยให้กับพี่ๆที่เข้ากรม แต่พอมาคิดๆดูแล้วเนี่ยคิดไปคิดมาเออทำไมมันยังไม่เห็นได้สักทีเลยนะ พอคิดได้แล้วนั้นพี่ เจ บี ก็เลยรีบทักคาทอล์กหรือว่าแชทไปหาน้องๆ แชทไปในกลุ่มของคาทอล์กของ GOT เซเว่น ทันทีเลยแกคือแบบ เอ็นดูไม่ไหว เอ็นดูในความแบบ นึกออกแต่เออคือไม่เห็นเคยจะได้เลยเออต้องแบบถามสักหน่อยดีกว่าไหมเออ